สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ อ่า คิว เอ นะครับผม หายหน้าหายตาไปหลายวัน <laughs> งานเยอะงานแน่นเลย หายใจหายใจยากนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มจัดคิวงานใหม่นะครับ เริ่มมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาในชีวิตกูอีกแล้ว <laughs> จัดคิวงานนะ เรียงลำดับใหม่เนาะ ค่อยๆทำ เดี๋ยวนี้บางทีอาจจะไม่มีทุกวันแล้วก็ได้นะนะครับ แต่จะจะพยายามแล้วกัน หาเรื่องใหม่ๆ หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้แล้วกันนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ต่อเนื่องกันทุกวันนะบอกบอกเพื่อนไว้ก่อนนะ อ่ะ วันนี้นะครับ มาคำถามที่ อืม ถามไว้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ตอบสักที ตอนนี้ก็มีโอกาสก็ตอบซะนะฮะ <laughs> คำถามของเพื่อน เพื่อนเขาถามมาว่าครูครับ เอ่อ ที่ครูแนะนำเนี่ย มันเป็นมีดทั่วๆไปใช้งานได้ จนถึงระดับสูงสุดที่ที่มนุษย์ควรจะครอบครองแล้ว อ่ะ แล้วถ้าสูงกว่านั้นน่ะ มันคืออะไรอ่ะ ความหมายของมัน เข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ มีดกลุ่มธรรมดายกตัวอย่างเช่น Spyderco Tenacious อย่างเงี้ย จี สิบ จะ จี สิบ หรือ เอ่อ เอฟ อาร์ เอ็น ก็ไม่ว่า เหล็กแปด ซี อาร์ สิบสาม ธรรมดา สแตนเลสธรรมดา ใช้กันทั่วโลกนะฮะ แล้วก็ราคาไม่แพง เอ้ย ถ้าอยากได้ดีกว่านั้น เอา วี จี สิบ Made in Japan หน่อย สนับสนุนสินค้าที่ผลิตประเทศญี่ปุ่นหน่อย เออ ได้จักรู้จัก วี จี สิบ เว้ย เออ ถือว่าเป็นเครื่องมือระดับกลางๆเลยนะครับ เอ้ย สูงกว่านั้นน่ะ อ่า เรามี Paramilitary สอง Para สาม อะไรไม่รู้ ใบมีดก็อาจจะโอเคละ เปิดปิด Para สามหมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ หรือเป็นพวก Persistent เนี่ยก็ อ่า Made in China ตัวเล็กลงมาหน่อย อันนี้คือระดับธรรมดาหรือแม้กระทั่ง เอ็กซ์ สามสิบ วี พวกตระกูลนั่นแหละ Para ก็ ก็ธรรมดาฮะ ก็ธรรมดาจะอยู่บนๆแล้ว ผมจะแนะนำให้ซื้อเนี่ยนะถ้าซื้อไปใช้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าไม่ธรรมดามันคืออะไร มาเริ่มไม่ธรรมดาละ อ่ะ อย่างเงี้ย Spyderco Tenacious เอ้ย Tenacious ธรรมดาไม่ใช่เหรอครู ใช่ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยน จี สิบ เป็นสีอื่นไง เนี่ย มันเริ่มมีสีสันมากกว่าสีดำละ basic ผมก็เรียกว่าสีดำนะฮะ แต่ถ้าไม่ไม่ basic มันเปลี่ยนอะไรกันบ้างได้บ้างอะ เปลี่ยนสีด้าม เออ ออกรุ่นเปลี่ยนสีด้ามมาเลย ใช่ไหม มีด้ามหลายสีหน่อย เปลี่ยนอะไรกัน อ่า นี่ก็ Tenacious เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีด้าม ใบขาวใบเรียบ ใบเรียบนะฮะ เปลี่ยนสีด้าม พอมีด้ามหลายสีก็เลือกเลือกใช้ตามคุณนะฮะ ชอบกูชอบเสื้อสีนี้เว้ย อ่า เฮ้ย วันนี้กูแต่งกายแบบใช้สีน้ำตาล อ่า อันนี้ก็เข้าธีม เห็นไหมเสื้อผ้าเราแต่ละวันนะเข้าธีม เอาเข้าธีมเสร็จ เฮ้ย สะสมได้นี่ว่า เฮ้ย มีหลายสี อันนั้นแน่ ได้อยู่ ได้อยู่ ใช่ไหมฮะ แล้วของพวกนี้ Product Code ก็จะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ Product Code โค้ดใครโค้ดมันนะ เวลาเขาสั่งผลิตอ่ะ เหมือนสั่งผัดไทยอ่ะ อ่ะ ผัดไทยโค้ดหนึ่ง เอ่ ผัดไทยกุ้งสดเอาอีกโค้ดหนึ่งมันคนละอย่างกันเว้ยผัดไทยกุ้งสดเอาอีกอย่างว่าไปนะครับมันคนละโค้ดกันไม่งั้นผัดกันมันเลยมึง <laughs> ใช่ไหมเออลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่ละแต่ละ item ก็จะมีหนึ่ง product code นี่ก็หนึ่ง product code นี่ก็คนละโค้ดกันนะให้ไซส์มันเท่ากันทำไมคนละสีอ่ะซองใส่มีดแล้วก็มีจำหน่ายนะครับแล้วก็สินค้ากลุ่ม Made in Thailand แล้วก็มีหลากหลายอย่างสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ใน Line Official นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้รายการอาจจะถ่ายวิดีโอจะน้อยลงนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าอาจจะเน้นเรื่องคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเราก็จะคงลงไว้ใน Line Official สำหรับสินค้ากลุ่มที่เข้ามาใหม่อ่ะ เมื่อกี้เราว่ากันไปแล้วว่าด้ามสีต่อมาอะไรครูอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่ะเนี่ย นี่เริ่มเริ่มจะแพงเบอร์ใบแล้วฮะ อ่ะต่อมานะครับรุ่นนี้เป็น Spyderco Para สาม ซี สอง สอง สาม พี ซี บี แอล Para สาม Blue Fin ซี พี เอ็ม Spy ยี่ไอ้เหี้ยยาวเหลือเกิน อยากจะบอกสรรพคุณเหลือเกินพ่อคุณเอามามาบอกกัน อ่ะเนี่ย Spyderco Para สาม Lightweight เอ๊ะวันนั้นเอามาขายมันเป็นรัว lightweight ไม่ใช่เหรอกู ซี ที เอส อ่ะอ่ะใช่ใช่ ตัวนี้เหล็กก็จะสูงขึ้นไปอีกเริ่มเบอร์ใบละพอเริ่มสูงเปลี่ยนสีประกับหน่อยเว้ยเดี๋ยวซ้ำตัวเดิมอ่า เพื่อให้เพื่อในการสะสมของท่านให้มีความละมุนมากขึ้นเพิ่มสีสันเข้าไป ให้สอดคล้องกับที่คุณใช้ในแต่ละวันก็อย่างที่บอก องค์ประกอบของแต่ละคนบางคนฉันซื้อของจากสีฟ้า คือมันเป็นที่อะไรก็ได้แต่ขอเป็นสีฟ้าได้ป่ะถูกแพงไม่ว่าเว้ยขอฟ้าไว้ก่อน จัดไปลูกพี่ องค์ประกอบในการซื้อของมันมีเยอะบางคนก็เออกูก็ดำเพราะว่าจะขายยังไงไม่ว่าขอดำไว้ก่อน ขอเหล็กที่ไม่มีหน้าตาไงก็ได้ขอที่กูไม่มีอ่าเนี่ยมึงมีไหม ซี พี เอ็ม Spy ยี่สิบเจ็ด อ่ามันก็ออกมาตอบโจทย์คนพวกนี้ ไอ้คนที่หาที่ไม่มีใช่ไหมอ่านี้มีไหมตกลงเอ้ยยังไม่มีเว้ยซื้อเล่มนึง อ่านั่นแหละเขาออกแบบมาแบบนั้นหรือเฮ้ยฉันชอบความเป็น Para สาม lightweight แต่ฉันขอดีกว่า standard จิ๋นหนึ่งได้ไหมครูนี่ไงคุณคือลูกค้ากลุ่มนั้น ลูกค้ากลุ่มกลุ่มที่แบบเฮ้ยเพื่อนๆพกมาแม่ง Para สามด้ามดำหมดไม่ว่าจะ G สิบ หรือ เอฟ อาร์ เอ็น มันเหมือนเขาว่ากูไม่ชอบอะกูเป็นคนไม่เหมือนใครอะเออกูชอบของกูแบบนี้ก็ซื้อเอาสีใดก็ได้กูที่มันไม่เหมือนที่เขามีอ่ะมันมีไอ้เพื่อนมีอะไรบ้างวะเอารูปให้ดูเอาที่ไม่มีเออหาให้อันเนี้ยเพื่อนมึงไม่มีแน่ เอาไปตุ้มดังเลยวันนั้นชนะแน่นอน <laughs> เนี่ย ไหนเหตุผลบริษัทมันก็เติมเต็มความต้องการของมนุษย์มนุษย์ก็จะมีกิเลสในการต้องการนะครับมี demand demand แถวบ้านเรียกกิเลสนะครับแล้วก็โรงงานก็ก็มี supply ผลิตสินค้ามาแก้ปัญหาให้ลูกค้า กิเลสอยากได้กิเลสไหม กิเลสมันอร่อยนะเออกิเลสแบบ ของหวานน้ำตาลเนี่ยกิเลสตัวมะเร็งเลยแต่อร่อยกินไหมกินเหล้ากินไหมกิน มันไม่ดีนะช่างมันกิน อ่ะ กิเลสต่อ กิเลสนี่มันดีจริงๆนะ <laughs> ใช่ถ้าโลกนี้ไม่มีกิเลสมันจะจืดชืดไปเลยนะฮะ อ่ะ อ่ะอีกตัวหนึ่งเริ่มประหลาดอีกอย่างแล้วมันมีประหลาดอะไรกับกู เหล็กก็ประหลาดไปแล้ว ด้ามด้ามสีด้ามสีก็ประหลาดไปแล้วให้ผมสุขสันต์มีมีประหลาดอะไรอีกมี Spyderco Rock มีดดีไซเนอร์อ่า มีดดีไซเนอร์อ่ามาดูมาดูไอ้ไอ้ไอ้มีดไอ้ล็อกเวนนี่หน่อย ไอ้ล็อกเวนเนี่ย design by Serge Pichenko เขาเป็นดีไซเนอร์มีดนะฮะดีไซเนอร์ในการออกแบบโดยมีโดยมีแรงบันดาลใจมาจากมีดที่มันเป็นเขาเรียกว่า cleaver cleaver หรือมีดปังตอ ปังตอน้อยร้อยลักนี่เห็นนะ ผมในส่วนตัวเป็นคนชอบมีดปังตอเป็นหลักเลยไม่รู้เป็นที่อะไรชอบ เห็นไหมคนเราจะมีหลักในการชอบไม่เหมือนกันนะครับพอมีดปังตอน้ำหนักมันอยู่ที่หัวฮะน้ำหนักมันอยู่ที่หัวหรือคุณจะกดจะวางมือก็ได้นะครับ สวยผมชอบนะครับมีดทรงแบบเนี้ยโป้งหรือแม้กระทั่งผลิตมีดเองก็ทรงแบบนี้ผมก็ทำมาขายบ่อยมากเลยนะครับ นี่ แต่ตัวนี้ นี่ไง Search เนี่ยเขาก็จะสกรีนชื่อดีไซเนอร์เอาไว้นะครับเพื่อบ่งบอกว่าวิทยาฐานะ วี จี สิบ Japan นะครับ ตัวเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเลเซอร์ด้วยนะ มันกัดลงไปข้างล่างกัดลงไปในผิวเลยอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่พิเศษนะครับมันจะไม่เหมือนรุ่นไหนในเรื่องของดีไซน์และรายละเอียดนะครับ ราคาละครูโอ้ถ้ามีดอย่างนี้ไม่ต้องถามราคา <laughs> อย่าคุยเขาไม่คุยเรื่องราคานะครับเขาคุยเรื่องมีไม่มี เนี่ยแล้วใบมีดกับตัวล็อกไม่เหมือนกันนะครับมันเป็นงานแบบงาน Stone Wash ออกสีด้านๆ พวกนี้ไม่มีใครซื้อไปใช้แน่นอนครับซื้อไปนั่งดูแล้วจิบไวน์ ฉันมีแล้วอันเนี้ย อืมอันนี้ฉันมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะอะไรเงี้ยอุ้ยใช่ฉันชอบฉันยังไม่มีเลย อืมสวยดี ระบบล็อกก็จะเป็น liner lock นะครับ แล้วด้ามก็จะเป็นแบบ low profile คือมันเข้ากันไปหมดอะนะ มันดูแบบดิบๆดีอะมันดูแบบโอ้ดิบดีผมชอบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี พอไม่ค่อยมี พอมีก็ไม่ได้ถ่ายมีก็หายมีก็หายนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะของมีดดีไซเนอร์ แล้วมีดดีไซเนอร์นะครับ มันมีเยอะมากของแต่ละแบรนด์ก็จะมีมีดดีไซเนอร์มาประกบมาประกบมาประกบ พอมีดดีไซเนอร์มาประกบ ก็มีราคาค่าตัวให้ดีไซเนอร์ในการออกแบบ เพราะฉะนั้นมีดที่ได้มันก็จะไม่ใช่มีดทรงที่มันเป็นทรงมาตรฐานทรงการตลาด ที่เขาจะให้นำไปใช้แบบตระกูลเทนาเซียสหรืออะไรก็ตามอันนี้เป็นมีดบริษัทออกแบบ อันนี้ก็จ้างดีไซเนอร์ออกมา collaboration เฮ้ยบริษัทค่า Spyderco โรงงานใหญ่โต มีทุกอย่างและยกเว้นดีไซเนอร์ที่มันเท่ๆ เฮ้ย you เป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมดึงเข้าค่ายหน่อยอ่าดีไซเนอร์ก็มา คนชื่นชอบผลงานเขาก็จะตามงานเขามานะครับ ดึงเข้าพรรคมาหน่อยไว้เฮ้ยของมึงมีคนติดตามเยอะดึงเข้าพรรคหน่อยเฮ้ยดึงเข้าพรรคหน่อยดีไซเนอร์ A ดีไซเนอร์ B อ่าไอเวนนี่เข้ามาอ่าก็พรรคอ่ะเอางานไปทำอ่าแบ่งผลประโยชน์กัน ทางบริษัทก็จะได้งานที่หลากหลายงานที่วิจิตรออกมาในราคาที่ไม่ต้องถาม ผลิตเยอะไหมผลิตน้อยสิผลิตเยอะทำบ้าเลยเราผลิตเยอะกูจะเรียกราคาได้ไงเลย ผลิตน้อยๆหาให้มันยากๆเข้าไว้เออหายากๆเข้าไว้หาง่ายมันไม่มีราคาเว้ยของพวกเนี้ย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาในตลาดบ้างแล้วหลังจากมันเลิกผลิตแล้วโป้งราคาวืดขึ้นทันทีเพราะหาไม่ได้แล้วราคาอยู่ที่ผู้ถือณขณะนั้นใครถือมันอยู่ใครครอบครองมันอยู่รับวางขายเขาวางขายเท่าไหร่คุณอยากได้คุณก็ซื้อ แต่นี่ราคาปกติอันนี้ไม่ใช่มีดหานะผมบอกก่อนนะมีดหาผมบอกมีดหามีดปกติผมบอกมีดปกติ มีดสะสมพิเศษบัคห้าสิบปีคนนั้นมีคนสอยไปแล้วเรียบร้อย หลังจากนั้นมีคนโทรมาร้องไห้เต็มเลยพี่อยากได้จังเลยไม่มีแล้วจ้ามีเล่มเดียวบอกแล้วว่ามีเล่มเดียวใครได้ใครปล่อยก็ตามนั้นเลยลูกพี่ราคาไม่แพงด้วยนะเดี๋ยวถ้ามีมาอีกผมก็จะมาเคาะบอกตรงเนี้ย อ่ะนี่ก็คือรวมฮิตมีดแปลกเท่าที่ผมมีนะครับแต่เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามันมีแบบนี้แปลกๆเข้ามาอีกผมก็จะมาช่วงนี้แหละเฮ้ยมีดที่มัน เกินที่ผมบอกแล้วเกินเส้นที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยมันมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างวะนะครับแต่เหมือนเดิมนะฮะ Made in ไต้หวันผมไม่ขายเอามาก็ติดมือเอามาเจ๊งเปล่าๆเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยชอบสินค้าไต้หวันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเพียงแต่ว่ามันไต้หวันนั่นแหละถ้ามันลองเขียน Japan เหมือนอย่างนี้สิ ยังไงผมก็เอามาขายต่อให้แพงยังไงผมก็ขายได้เพราะว่าโอกาสที่มันจะติดมือน้อยผมมันเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีทุนอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นกวาดมั่วซื้อมาครบทุกรุ่นคงไม่ไหวเพราะเราเคยลองทำดูแล้วครับเจ๊งนะฮะไม่อยากจะเจ๊งอีกตราบใดที่ มีดแพงแล้วมันไม่ Japan ก็ญี่ปุ่นไม่ไม่ Japan ก็อเมริกาไม่อเมริกาก็อิตาลีสามประเทศเนี้ยถ้ามีดแพงนะ แต่ประเทศอื่นไม่ใช่ไม่ดีนะคุณภาพการผลิตมันโอเคแต่มันเป็นไต้หวันซึ่งเราไม่ไม่ค่อยมองมันเท่าไหร่วันนี้ก็ กราบลาไปด้วยตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้สวัสดีครับ